ตอนที่ สี่สิบเจ็ด เล่าเรื่องเป่ยเหลียงให้เป่ยเหลียงอ๋องฟัง เถามันโอขี่คอสีเฟื่องเหนียนอย่างสบายอารมณ์ ทอดตามองไกลจากที่สูงไปทั่วงานวัด จู่ๆก็พบว่าสีเฟื่องเหนียนชะงักฝีเท้า จึงไล่สายตามองตามไป เห็นพี่สาวผอมแห้งคนหนึ่งยืนตรงหน้า แจกใบปลิวให้อย่างกล้าๆกลัวๆสีเฟื่องเหนียนชะงักไปครู่หนึ่ง รับใบปลิวจากมือแม่นางน้อยที่ผอมกระหล่องดังท่อนฟืน ใบปลิวประเภทนี้เป็นวิธีเรียกลูกค้าของนักเล่านิทาน เขียนเนื้อหาที่จะเล่าไว้อย่างคร่าวๆ ไม่ว่าเรื่องในสมรภูมิ เรื่องรักใคร่ประโลมโลกหรือเรื่องผีสาง ของดีแต่อยู่ไกลไม่มีใครรู้จัก ก็เหมือนสุราดีซ่อนในตอกลึก คนเล่านิทานรอที่เหลาสุราร้านอาหาร ให้คนไปดึงลูกค้าตามท้องถนน ขนาดของสถานที่แสดงเกี่ยวข้องกับระดับชื่อเสียง นักเล่านิทานบางคนแขวนป้ายตัวอักษรทองไว้นอกเหลาสุรา แต่แม่นางน้อยผอมแห้งตรงหน้าในตอนนี้ ค่อนข้างขัดสน ใบปลิวเป็นเพียงกระดาษวาดผ้าแปะท้ายด้วยสีแดงเท่านั้น ที่ทำให้สีเฟื่องเหนียนประหลาดใจก็คือ เขาจดจำนางได้ เป็นคู่ปู่หลานที่พบในเหลาสุราชานเมืองของเป่ยเหลียง ชายชรานักเล่านิทาน จิบสุราพางเล่านิทาน แม่นางน้อยดีดผีผาสอดประสาน เขามองสิ่งที่เขียนบนใบปลิวยิ่งทำให้สถานตะลึง ในพื้นที่เป่ยมัง ถึงกับกล้าเล่าเรื่องซื่อจื่อของเป่ยเหลียงตะเวนหาประสบการณ์พันลี้ มองไปรอบบริเวณ หลังมองแม่นางน้อยแจกใบปลิวไปสิบกว่าใบแล้ว ก็แบกเถามันโอเดินตามนางเข้าโรงน้ำชาที่กิจการค่อนข้างซบเซาแห่งหนึ่ง หลังนั่งลงแล้ว ก็สั่งน้ำชาหนึ่งกา เห็นกลางโรงน้ำชากันเป็นพื้นที่ว่าง ชายชราตาบอด วางสุราคนหนึ่งชามบนม้านั่งด้านข้างตามความเคยชิน หลังจากหลานสาวแจกใบปลิวแล้วเสร็จ ก็วิ่งเหยาะไปอยู่ข้างกายชายชรา ยกผีผาขึ้นอย่างระวัง เอ่ยเสียงเบาสองสามคำกับท่านปู่ที่พึ่งพากันดั่งชีวิต คาดว่าเรื่องของซื่อจื่อแห่งเป่ยเหลียงที่ชายชราจะเล่าแปลกใหม่ เป็นที่สถานตะลึงของผู้คน ใบปลิวที่แจกออกไปดึงลูกค้าที่ยินดีจ่ายค่าน้ำชา ทำเอาเถ้าแก่ยิ้มหน้าบาน พอใจในสายตาของตนอย่างยิ่ง ชายชราตาบอดยกชามสุราขึ้นจิบหนึ่งคำ ให้ลำคอชุ่มชื้น ยังไม่เข้าสู่หัวข้อหลัก แต่กล่าวเสียงกังวานว่า วันนี้ข้าไม่เล่าเรื่องรักใคร่ของชายหญิง และไม่เล่าเรื่องวิญญาณประหลาดนอกเหนือโลกี เล่าเพียงเรื่องซื่อจื่อของเป่ยเหลียง เอวแขวนดาบคู่ ตะเวนหาประสบการณ์หลายพันลี้ หวังเสียงหัวเราะสำราญจากผู้ชม ก็เพียงพอแล้ว เพียงสิ้นเสียงแม่นางน้อยก็ดีดผีผา เสียงผีผากังวานดังขึ้น ชายชราจิบสุราร้อนแรงที่เถ้าแก่ตกรางวัลให้อีกหนึ่งคำ ดื่มเสร็จก็วางลงอย่างเบามือ อารัมภบทตามกฎเกณฑ์ ฉลาดหลักแหลมแต่กำเนิด เลอะเลือนเสเพใช่เป็นจริง เหลวไหลเพื่อรับสถานการณ์ กองทัพเกิกไก่ยิ้มหัวลึกล้ำ ก้าวน้ำคดเคี้ยวตื้นกว่าใจ ม้าเหล็กสิบชั้นดั่งอัศนีบาท ไหนเลยลุ่มหลงสุรานาลีลืมแผ่นดิน ผู้คนเข้าใจผิดเพราะคำเล่าลือ เสียงผีผาค่อยๆดังขึ้นแต่ยังละมุนละไมดังสายน้ำไหลผ่านสะพานเล็ก ไม่กระหึ่มแข็งกร้าว สีเฟื่องเหนียนที่นั่งอยู่ตรงมุมยิ้มอย่างรู้ใจ ไม่มองสองปู่หลานที่สอดประสานกันอย่างชำนาญเพียงมองรถม้ากำยำวิ่งขวักไขว่บนท้องถนน ออกจะเลื่อมใสชายชรานักเล่านิทาน ถึงกับกล้าเล่าเรื่องดีของซื่อจื่อเป่ยเหลียงในดินแดนเป่ยมัง ดีที่เป่ยมังหยาบกระด้างและเปิดกว้าง ไม่มีเรื่องติดคุกติดตารางเพราะบทบาทที่ประพันธ์ที่ต้องโทษเพราะวาจามีน้อยนัก ต่อให้วิจารณ์การเมืองราชวงศ์ก็ไม่เป็นอันใด ที่ชายชราเล่ามาล้วนได้ยินได้ฟังต่อกันมา ย่อมคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่น่าสนุกน่าสนใจไม่น้อย ผู้ฟังต่างฟังอย่างออกรส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเล่าถึงเมืองเซียงฝาน ซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยทวนเดียวม้าเดียวเผชิญหน้าเจ้าเหิงจิ้งอันอ๋องและทั้งทัพม้าเกาะเหล็ก ลูกค้าโรงน้ำชาที่เดิมทีไม่ค่อยสนใจถึงกับตื่นตาตื่นใจ หลายคนที่คิดเดินออกจากโรงน้ำชา ถึงกับเดินมานั่งกับที่ สั่งน้ำชาจากเสี่ยวเอ้อใหม่ บางครั้ง ชายชาราตาบอดจงใจหยุดพัก ลูกค้ารู้ว่าเป็นกลยุทธ์จะเก็บเงิน มีหลายโต๊ะโยนเงินเหรียญใส่ชามกระเบื้องขาวใบใหญ่ เสียงเหรียญกระทบชามดังกลิ้งกลิ้งรื่นหูยิ่งนัก ชายชราไม่อุบไว้อีก เล่าต่อออกมาเป็นพรวน เมื่อเล่าถึงซื่อจื่อแห่งเปยเหลียง ถือหอกแทงแม่ทัพม้าห้าวหาญนายหนึ่ง ผู้ฟังต่างจู้ปากอุทานอย่างตกตะลึง ต่างมองหน้ากันและเปิดปากซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนมากไม่เชื่อว่าซื่อจื่อผู้นี้จะเก่งกาจการรบบนหลังม้า ราษฎรเปยมัง เนื่องเพราะฟังนักเล่านิทานเกี่ยวกับการแย่งชิงบัลลังก์ของราชวงศ์หลีหยางมามาก จึงพอรู้จักเจ้าเหิงจิ้งอันอ๋อง รู้ดีว่า ฟานอ๋องผู้นี้เพียงแต่โชคร้ายจึงไม่ได้ครองตำแหน่งฮ่องเต้ สีเฟิ่งเหนียนเห็นเถามันอู่ฟังจนตาค้างลิ้นพันกัน สีหน้าท่าทางสุกสนแทบอยากวิ่งไปเร่งชายชราให้รีบเล่า จึงเหยียดแขนไปใต้โต๊ะแอบเจาะปลายนิ้วหยดโลหิตออกหล่อเลี้ยงกระบี่ หลังเก็บกระบี่เข้าชายแขนเสื้อแล้วก็รินน้ำชาหนึ่งจอกหลับตาพักผ่อน ชายชราจับจังหวะได้พอดี เมื่อผู้ฟังเริ่มหมดความอดทน ก็เล่าถึงเขาหลงหูมักคาสถานแห่งเต๋า สอดแทรกเรื่องแม่ทัพใหญ่บีทายุทธภพในตอนนั้น ผู้ฟังต่างอยากรู้เรื่องต่อไปทันที สีเฟื่องเหนียนหัวรอพรวด การต่อสู้บนที่ราบหิมะ ที่รอดชีวิตมีไม่กี่คน ไม่กี่คนนั้น ล้วนไม่แพร่งพรายลิขิตสวรรค์ ชายชราเล่าเสียจนอัศจรรย์ลี้ลับ เล่าว่าเหวกูหนิวเขาฮุยซัน อัศนีม่วงฟาดกระหน่ำเป็นระยะ หลี่ชุนกังเทพกระบี่สำแดงปาฏิหาริย์ไร้เปรียบปาน ผู้ฟังต่างพ่นลมออกจากจมูกอย่างดูแคลน ชายชราในชุดหนังแกะจะเทียบทั่วป่าผูซ่าของเปยหมังได้หรือ สิบคนในทำเนียบยุทธ ฉะไหนไม่มีเทพกระบี่ผู้นี้เล่า เคยได้ยินเพียงเติ้งไท่เอ๋อผู้ถือกระบี่กิ่งท้อ ชายชราตาบอดได้ยินเสียงถอนหายใจและเสียงโห่ฮาอย่างไม่พอใจ ก็ไม่เร่งร้อน บัดนี้เสียงผีผายิ่งกระชั้นรุนแรงราวขวดเงินชนน้ำแตกกระจาย ผู้คนกังวลว่า มืออ่อนแอของแม่นางน้อยจะต้านทานไหวหรือไม่ เสียงผีผาสร้างบรรยากาศโออาโอลาน ชายชราตาบอดเล่าถึงกระบี่เหินปรากฏต่อโลกล่า เล่าว่า เทพกระบี่ระดมกระบี่หลายพันเล่มจากเขาฮุยซันและเขาหลงหูให้เหินทะยานมาถึงที่ราบหิมะ ครอบฟ้าบังตะวัน ผู้ฟังตะลึงผึงเพลิด ไม่น่าเชื่อหรือว่าเป็นเทพเซียนปฐพีในใต้ล่าจริงๆชายชราเล่าถึงเทพจารย์เจ้าเขาหลงหูเอ่ยปากขอกระบี่คืนจากเทพกระบี่ แล้วหยุดชะงัก ก่อนเอ่ยเน้นทีละคำ ผู้ฟังว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร คราวนี้ผู้ฟังต่างล้วงเงินโปรยให้อย่างสาแก่ใจยิ่ง เสียงเหรียญกระทบชาม ครู่เดียวเงินก็เต็มชามใหญ่ พวกใจร้อนวิ่งไปโยนเงินแล้วนั่งกลับที่รีบเอ่ยว่า ตาแกรีบเล่ารีบเล่า ชายชราตาบอดจิบสุราไปอีกคำ ยิ้มเอ่ยว่า ผู้อาวุโสลีตอบเขาหลงหูด้วยเสียงกังวาน ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยว่าคืนให้กับผายลม ทั้งโรงน้ำชาเงียบดังแดนตาย จากนั้นก็ระเบิดเสียงชมว่าประเสริฐ ลูกค้าหลายคนเริ่มตบโต๊ะ รู้สึกได้ระบายอารมณ์ เถามันอู่ข้างกายสีเฟื่องเหนียนปล่อยหัวรอพรวด เขาล้วงเศษเงินหนักไม่เท่าใดให้นางพลางบุ้ยใบ้เบือนหน้าไปทางชายชราตาบอด เด็กหญิงเห็นคนตานีถึงกับใจกว้างเป็นประวัติการณ์จึงส่งยิ้มให้ ขวาเศษเงินวิ่งไปกลางโถงโรงน้ำชา หน้าแดงก่ำวางเศษเงินในชามอย่างเบามือ ค่อยวิ่งกลับมาข้างตัวสีเฟื่องเหนียน อิงแอบข้างกายเขาไม่กล้ามองผู้ใด ทุกคนเพียงคิดว่าบุรุษหนุ่มผู้นี้ สิบมีแปดเก้าเป็นลูกหลานตระกูลสูงศักดิ์ร่ำรวย เงินมากจนไม่รู้จะใช้จ่ายที่ใด แต่ไม่คิดอันใดมาก ชายชราเล่าถึงเมืองอูตี้แห่งตงไห่ กล่าวเพียงซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยประคองชามขึ้นบนยอดกำแพง กลับไม่เล่าที่มาที่ไป ผู้ฟังใจหายใจคว่ำ ต่างคิดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายว่า ซื่อจื่อผู้นี้ขวัญกล้าข่มฟ้า แต่ไม่ได้คิดถึงต้นสายปลายเหตุ ฟังเรื่องเล่าจากชายชราจะเอาจริงเอาจังไปใหญ่ เมื่อชายชราเล่าถึงหวังเซียนจืออันดับหนึ่งแห่งใต้ล่าทะยานเหนือผืนสมุทรตงไห่ กระบี่เบิกประตูสวรรค์ หวังเซียนจือสร้างปรากฏการณ์มหาสมุทรตั้งตระหง่าน ทั้งโรงน้ำชาพันเงียบกริบไร้ซุ้มเสียง ราษฎรเป่ยหมั่งห้าวหาญ เมืองเฟยหูต่อให้อ่อนปวกเปียกอย่างไรก็เพียงเปรียบกับเมืองอื่นเท่านั้น โลหิตสดแห่งความเหี้ยมหาญยังคงไหลเวียนในกระดูกดำพวกเขาอาจดูแคลนเชื้อพระวงศ์หลีหยาง ดูหมิ่นบัณฑิตปัญญาชนที่อ่อนแอ แต่ไม่มีทางดูเบากู้เจี้ยนถังแม่ทัพหรือชื่อ ยิ่งไม่กล้าดูถูกเจ้าเมืองอู่ตี้ที่ประกาศศักดาในยุทธภพมาหกสิบปี บนล่างแห่งเปยมัง ต่างนึกเสียดายว่าจอมยุทธผู้นี้ไม่ใช่คนเปยมัง ไม่เคยกังขาว่า เหตุใดหวังเซียนจือถึงอยู่ในอันดับก่อนหน้าทั่วป่าผูซ่า กลายเป็นอันดับหนึ่งแห่งใต้ล่า ถึงขั้นเคารพยำเกรงสีเซียวศัตรูตัวฉกาจของเปยมังจากใจจริง ไม่ว่าในตลาดร้านรวงหรือในราชสำนัก ไม่พร่องผู้ที่ยอมรับว่าเคารพเลื่อมใสในตัวสีเซียว ตอนนั้นเล่าลือว่า ฮ่องเต้หญิงทรงยินดีสมรสกับคนแซ่สี นอกจากชาวบ้านจะต่อว่าว่าสีเซียวไม่รู้จักชั่วดีแล้ว น้อยนักจะมีคนต่อว่าสีเซียวไม่คู่ควรครองใต้ล่าพร้อมฮ่องเต้หญิง ใต้ล่านี้ มีผู้ใดคู่ควรกับฮ่องเต้หญิงของราชวงศ์เป่ยหมั่งไปมากกว่าเพชฌฆาตสีอีกเล่า ฮ่องเต้ของราชวงศ์หลีหยางนะหรือ ใส่หัวไปเถิด มารดามันเถิด ท้ายสุด เล่าถึงริมน้ำกวางหลิง กระแสคลื่นยักษ์ซัดสาดถาโถม ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยเฉือนเนื้อบุตรชายกวางหลิงอ่อง ลีชนกังหนึ่งกระบี่สะบั้น สองพันหกร้อย เกาะ ทั้งโรงน้ำชาเงียบงัน เข็มตกก็ยังได้ยิน มีเพียงเสียงผีผาดังอัศนีบาทกระหน่ำกลางใจ กระทั่งเท่าแก่โรงน้ำชายังตะลึงพึงเพลิดล้วงเศษเงินที่ยังไม่ทันโอนออกมาให้เสมียนนำไปวางในชาม ไม่นึกเสียดายสักนิด วันนี้โชคดีเชิญสองปู่หลานคู่นี้มาเล่านิทาน ได้เงินจากลูกค้าไม่น้อย จึงตัดสินใจจะให้พวกเขาเล่านิทานต่อไปอีกหลายวัน รับรองกิจการรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา เล่าจบแล้ว ลูกค้าที่มีเงินถุงเงินถังต่างเพิ่มเงินให้ สีเฟื่องเหนียนลูบศีรษะเถามันอู่เบาๆยิ้มเอ่ยว่า ไป บอกพี่สาวดีดผีผาว่าข้าขอเลี้ยงน้ำชา เถามันอู่วิ่งปลอออกไป ปู่หลานเดิมทีไม่ร่วมดื่มรับรอง อาจเพราะเห็นเด็กหญิงไร้เดียงสา ส่วนคนชายนั่งข้างหน้าต่างก็ดูไม่คล้ายคนเลว จึงตอบตกลง สีเฟื่องเหนียนกวักมือเรียกเสี่ยวเออ สั่งชาดีสุราดีอย่างละหนึ่งกา เถามันโอนั่งข้างสีเฟื่องเหนียน มองพี่สาวที่นั่งตรงกันข้ามอย่างชื่นชมเลื่อมใส นางเองเคยเรียนแค่ดีดพิณ ไม่รู้เรื่องผีผาแม้แต่น้อย รู้สึกเพียงพี่สาวผู้นี้ช่างเก่งกาจ ชายชราตาบอดดื่มสุราก่อนสูดปาก ค่อยๆดื่มด่ำรสชาติใบหน้าเจนโลกเผยรอยยิ้มยินดี ขอบคุณคุณชายทั้งตกรางวัลด้วยเงินและสุรา น่าเสียดายข้าเล่าเป็นแค่นิทาน ไม่มีสิ่งใดตอบแทน สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า เดิมก็รู้สึกว่านิทานสนุก มีเงินติดตัวอยู่บ้าง หาเรื่องฆ่าเวลาก็ไม่ง่าย นับว่าเป็นความยินดีที่คาดไม่ถึง ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องใส่ใจ ถือว่าพบสหายเก่าในต่างแดน คนที่มีเงินในถุงย่ามมากกว่าเลี้ยงสุรา ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ชายชรายิ้มอย่างเบิกบาน มีเหตุผล คนชายใจกว้าง ข้าก็ไม่อาจไม่มีเหตุผลแล้ว มา ชนจอก สุรานี้แม้ไม่อาจเทียบสุรามดเขียวของพวกเราทางนั้น กลับเป็นสุราดีเช่นกัน สองคนดื่มหมดจอก ส่วนสองเด็กหญิงดื่มชา เท่าแก่ก็มอบขนมผลไม้ที่ราคาไม่เท่าใดให้ พวกนางผ่อนคลายสบายใจ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มถามว่า ท่านผู้เฒ่าเล่าเรื่องดีของซื่อจื่อเป่ยเหลียงในเป่ยมัง ไม่กลัวเกิดเรื่องยุ่งยากหรือ ชายชราสายหน้ากล่าวว่า มีอันใดน่ากลัว สังคมในบัดนี้ อยากหาเงินได้มากกว่าอาชีพเดียวกัน ห้ามกลัวเรื่องยุ่งยาก สีเฟิ่งเหนียน เห็นรอยแผลเป็นตัดสลับเต็มหลังมือของชายชรา จึงถามว่า ท่านผู้เฒ่าเคยเป็นทหารเป่ยเหลียงหรือ รอยแผลจากดาบบนหลังมือไม่เบาทีเดียว ชายชราที่คาดว่าคงเลือดร้อนในวัยหนุ่ม บัดนี้เปล่งวาจาไร้ความกังวลแม้แต่น้อย ยิ้มเปิดเผยตอบว่า ก็ไม่ใช่หรอกหรือ ตอนนั้นเจ็บปวดจนแทบร้องหาพ่อหาแม่ เพิ่งเข้าทัพเป่ยเหลียง ก็ถูกหัวหน้าหน่วยหัวร่อขันเสียจนไม่มีดี แผลหลายครั้งต่อมาหนักหนาสาหัสกว่า แต่กัดฟันทนมาได้ พอแก่แล้วหวนคิดดู นึกเลื่อมใสตนเองอย่างแท้จริง ทัพเป่ยเหลียงในตอนนั้น เฮ้อ หากไม่มีรอยแผลสักนิด ไหนเลยมีหน้าทักทายสหายที่เคียงบ่าเคียงไหลร่วมสังหารคน คงถูกมองว่าเป็นสตรีแน่ๆ จะกล่าวไปก็น่าขัน หลังเข้าร่วมกองทัพแล้ว อยากถูกฟันสักดาบสองดาบถึงดี ก่อนตายหัวหน้าหน่วยกล่าวว่า ผู้ใดอยากครองตำแหน่งข้า ได้ ถอดเสื้อผ้าออก แผลใครเยอะกว่าข้า ก็เป็นหัวหน้าหน่วย อีกอย่าง ผู้ใดบั่นคอศัตรูได้มากกว่าข้า จะปัสสาวะแล้วให้ข้าปลดกางเกงให้ก็ไม่มีปัญหา สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยพึมพำ เหตุใดท่านผู้เฒ่าถึงกล่าวว่าทัพเป่ยเหลียงในตอนนั้น ชายชราจิบอีกหนึ่งคำ ลังเลไปครู่หนึ่ง แล้วดื่มอีกคำ ก่อนยิ้มขมขื่นเอ่ยว่า วาจาเหล่านี้ได้แต่เล่าให้คนนอกอย่างคุณชายฟัง ไม่นับว่าเป็นฟ้องอันใด ยิ่งไม่นับว่าเป็นเรื่องไม่ดีในบ้าน ตอนนั้นแม่ทัพใหญ่ของพวกเราเอาชนะในสมรภูมิซีเลย ทำลายราชวงศ์ซีฉู่ที่มีฝีมือพอฟัดพอเหวี่ยงกับหลีหยาง บนล่างทัพเป่ยเหลียงต่างอดกั้นความเคืองแค้น คิดว่าพวกขุนนางบนในนครหลวงกลุ่มนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ดีแต่ยืนแหกปากไม่ปวดเอว กระทั่งฮ่องเต้ยังทรงระแวงแม่ทัพใหญ่ พวกเราก่อกบฏมันเสียเลยดีหรือไม่ ให้แม่ทัพใหญ่เป็นฮ่องเต้ แม่ทัพใหญ่นั่งบัลลังก์มังกรสวมชุดมังกร ผู้ใดไม่ยอมสยบ น่าเสียดายแม่ทัพใหญ่ไม่ยอม แท้จริงก็ไม่เป็นอันใด สำหรับคนเหลียวตรงอย่างพวกเรา ขอเพียงติดตามแม่ทัพใหญ่ก็พอแล้ว ไม่เป็นฮ่องเต้ก็ไม่เป็นฮ่องเต้ ต่อมาข้าก็ติดตามมาถึงเป่ยเหลียง รสชาติก็แปรเปลี่ยนไปแล้ว แม่ทัพใหญ่ยังคงเป็นแม่ทัพใหญ่ ไม่มีผู้ใดบ่นสักครึ่งคำ แต่แม่ทัพใหญ่ไม่ใช่สี่เสียนหกกร พวกแม่ทัพในสังกัดคงคิดว่าใต้ฟ้าสงบสุข สมควรกอบโกยเงินทองถอนทุนคืนแล้ว ต่อมา คนนางบ่นมากมายที่ไม่เคยออกรบก็ปีนป่ายไต่เต้าขึ้นไป ข้ากับสหายบางส่วนจึงหมดอาลัยตายอยาก โดยเฉพาะข้า ตาบอดแล้ว จึงไม่กางขายืนจองส้วมให้สิ้นเปลืองเสบียงของกองทัพ ประหยัดไปหนึ่งปากให้ทหารใหม่ชายแดน หลายโจของเป่ยเหลียงข้าล้วนเคยไป ลูกหลานเสเพไร้ขื่อไร้แปรมีน้อยเสียที่ไหน ข้าอ่านหนังสือมาไม่มาก รู้จักหนังสือไม่กี่ตัว คิดไม่กระจ่างว่าช่วยสกุลเจ้าบุกเบิกแผ่นดินควรค่าหรือไม่ควรค่า เห็นคุณชายตรงกันข้ามไม่เปล่งวาจา ชายชาราจงหัวรอร่า ข้าบ่นไม่กี่คำ คุณชายอย่าคิดว่าสามสิบหมื่นทัพอาชาเหล็กของเป่ยเหลียงเราจะรับมือได้ง่าย พวกขุนนางไม่ได้ความ แต่แม่ทัพใหญ่ยังคงเป็นแม่ทัพใหญ่ เอ่ยวาจาที่ไม่อาจน่าฟังสักหน่อย วันใดที่แม่ทัพใหญ่ยังเป็นเป่ยเหลียงอ๋อง เป่ยหมั่งอย่าได้คิดลงใต้สักก้าว แม่ทัพใหญ่ไม่บุกตีมาถึงราชสำนักเป่ยหมั่งก็ต้องจุดธูปไหว้พระแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มกล่าวว่า ดื่มสุรา ชายชราตาบอดชูจอก ดื่ม ชายชราดื่มหมดจอก เอ่ยพึมพำว่า ที่ยังอดทนไม่ตาย ก็เพราะมีหลานสาวชะตาอาภัพให้ดูแล อีกอย่างกลัวว่าคนเป่ยเหลียงไร้ศูนย์รวมทางจิตใจ หากว่าแม่ทัพใหญ่เป็นตายร้ายดี สามสิบหมื่นทหารม้าจะทำอย่างไร สี่ห้าปีก่อน ข้าฟังว่าซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยเอ้อระเหยลอยชาย ทำเรื่องใดก็ทุ่มทองพันช่าง ล้างผลาญทางบ้านอย่างยิ่ง อยากไปเป่ยเหลียงตบสั่งสอนเขาสักตั้ง ต่อมาถึงรู้ว่าไม่ใช่เช่นนี้สักหน่อย นี่ปะไร จึงคิดว่าข้าเองอยู่ได้อีกไม่กี่ปีแล้ว เดินทางในเป่ยหมังได้กี่เมืองก็เท่านั้น เล่าเรื่องเป่ยเหลียงอ๋องในอนาคตของพวกเราให้คนเป่ยหมังได้ฟัง ให้นอนไม่สนิท ฮ่าฮ่า ข้าแค่โดนด่าโดนอัดไม่กี่ครั้งไม่ตายหรอก หากตายในเป่ยหมั่งจริง เทียบกับบรรดาพี่น้องที่พลีชีพในสมรภูมิในตอนนั้น ก็ไม่ด้อยกว่าแล้ว ชายชราดึงสติคืนมา ยิ้มอย่างละอายแก่ใจ คุณชายเมืองเฟยหูท่านนี้ ข้าเอ่ยเรื่อยเปื่อยไร้สาระอย่าได้ถือสา สุรามื้อนี้ดื่มจนมึนเมาแล้ว สีเฟื่องเหนียนส่ายหน้า ยิ้มพลางเอ่ยด้วยสำเนียงเป่ยเหลียง ท่านผู้เฒ่า ท่านคิดว่าข้าไม่ใช่คนเป่ยเหลียงหรือ ชายชราอึ้งงัน ความคิดจิตใจพลิกผันร้อยตลบ เดาว่าสีเฟื่องเหนียนเป็นลูกหลานพ่อค้าเป่ยเหลียงมาทำการค้าที่เป่ยหมั่ง แต่เพื่อความปลอดภัยจึงเอ่ยเสียงต่ำ ยิ้มจากใจจริง เอ่ยว่า มิน่าคุณชายกล่าวว่าพบสหายเก่าในต่างแดน วางใจข้ารู้จักหนักเบา วันนี้ถือเพียงว่าดื่มสุรากับคุณชายของเมืองเฟยหู สีเฟื่องเหนียนเอ่ยยิ้มยิ้ม หากต่อไปเล่านิทานแล้วทำให้คนเป่ยหมั่งใจแคบโมโห ท่านผู้เฒ่าจะด่าแม่ทัพใหญ่และซื่อจื่อเป่ยเหลียงสักหน่อยก็ได้ ไม่เป็นอันใด ฟ้ากว้างแผ่นดินไพศาล มีชีวิตอยู่ถึงยิ่งใหญ่ที่สุด หลานสาวท่านยังไม่พบบุรุษดียังต้องพึ่งท่านหาเลี้ยงอยู่ ชายชราส่ายหน้า ด่าอันใดกันเล่า แม่ทัพใหญ่ไม่เคยทำเรื่องน่าละอายแก่ใจ ขืนข้าด่าแม่ทัพใหญ่ ลงปรโลกไป มิใช่ถูกหัวหน้าหน่วยค้อนตายชักหรือ ด่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยก็ทำไม่ลง เมื่อก่อนตาบอดด่าไปมากมาย ขืนด่าอีก ข้าคงนอนตายตาไม่หลับ หลานสาวข้า ในเมื่อเกิดในสกุลซ่งก็เป็นชะตากรรมนี้ ไม่มีอันใดให้พร่ำบน แม่นางน้อยประคองผีผายิ้มอ่อนละมุน ยอมรับชะตากรรมอย่างผ่าเผย สีเฟื่องเหนียนวางจอกลง เอ่ยเสียงเบา ท่านผู้เฒ่า หากเชื่อใจ มอบผีผาในมือหลานสาวให้ข้าลองเสียงได้หรือไม่ พี่รองข้าเชี่ยวชาญผีผา พรสวรรค์ข้าไม่สู้นางแต่พอมีความรู้บ้าง ชายชรายิ้มเอ่ยว่า มีอันใดไม่ได้ เอออี้ มอบให้คุณชาย สีเฟื่องเหนียนยิ้มยิ้ม รบกวนแม่นางส่งผ้าเช็ดผีผามาด้วย แม่นางน้อยหน้าแดง หลังลุกขึ้นยืนแล้วก็ยืนส่งผีผาสุดรักให้อย่างระวัง หลังเช็ดผีผาอย่างละเอียดแล้ว สีเฟื่องเหนียนก็นั่งหลังตรง คิดอยู่ครู่หนึ่ง สี่นิ้วมือขวาทาบเสมอกันดีดด้วยสี่นิ้วแบบเพีย จากเส้นจือมาถึงเส้นฉานอย่างรวดเร็ว แล้วเก็บสามนิ้ว เหลือเพียงนิ้วชี้ดีดจากเส้นฉาน ถึงเส้นเหล่าและเส้นจง หนึ่งเพียหนึ่งกว่าแม่นางน้อยที่ดีดผีผามานานปีถึงกับตาสว่างเป็นประกาย ผีผานี้เป็นของชั้นต่ำ แผ่นหลังเป็นไม้ขาว ห่างชั้นจากผีผาชั้นสูงที่ทำจากไม้ฐานม่วงไม้แดงไม้สาลี ไม่ทรงพลังกังวานสองสามลี้เหมือนของระดับแผ่นดิน สีเฟื่องเหนียนแสดงการดีดแบบต่างๆตามลำดับ ก่อนเงยหน้ามองแม่นางน้อย ยิ้มเอ่ยว่า สำหรับไม้ขาวนับว่าคุณภาพดีแล้ว หากพอมีเงินให้เติมกาวบ้าง นิทานที่ท่านผู้เฒ่าเล่าต้องสอดประสานกับเสียงกังวานปะทุ อีกอย่างสายแรกจะขาดแล้ว แต่ในสายตาข้า ในเมื่อดีดผีผาให้คนอื่นชม ดีดจนขาดก็เป็นเรื่องงดงาม ผู้คนชอบดู ไม่ต้องรีบเปลี่ยนสายแรก ข้าจะเล่าวิธีดีดของสกุลเฉาของแผ่นดินทางใต้ให้เจ้าฟัง เจ้าจำได้เท่าใดก็เท่านั้น หนึ่งคนเล่า หนึ่งคนฟัง ชายชราตาบอดและเลียดจิบสุรา ไม่รีบไม่ร้อน มีพบย่อมมีพลาด สีเฟื่องเหนียนถ่ายทอดวิชาผีผาของสกุลเฉา ซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าแทบจะสาบสูญแล้วเสร็จสิ้น ก็ลุกขึ้นกล่าวอำลา จูงมือเถามันอูออกจากโรงน้ำชา แม่นางน้อยประคองผีผา เอ่ยพึมพำว่า ท่านปู่ คุณชายท่านนี้เป็นใคร ชายชราดื่มสุราคำสุดท้าย สีหน้าแดงเปล่งปลั่ง ยิ้มตอบว่า น่าจะเป็นคนดีที่พบพานโดยบังเอิญกระมัง ทั้งชีวิตของชายชรานักเล่านิทาน อาจไม่ล่วงรู้ว่า เคยประจันหน้าเล่าเรื่องเป่ยเหลียงให้เป่ยเหลียงอ๋องฟัง
岁月催人老。